ครับเรามาดูคำถามตรวจสอบความเข้าใจที่ สองจุดสอง นะครับ มีทั้งหมดอยู่ ห้า ข้อย่อย เรามาดูข้อที่หนึ่งครับ เครื่องหมายบวกของการกระจัดหมายถึงอะไรนะครับ ก่อนอื่นนักเรียนต้องรู้ก่อนนะครับว่าปริมาณทางฟิสิกส์นั้นมันแบ่งออกเป็น สอง ปริมาณ แบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะครับ ก็คือปริมาณสเกลาร์กับปริมาณเวกเตอร์นะครับ ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกลบหน้าปริมาณสเกลาร์จะบ่งบอกถึงขนาดนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกลบหน้าปริมาณเวกเตอร์ อันนี้จะบ่งบอกถึงทิศทางนะ ทีนี้ ถ้าเรามาดูนะครับ เครื่องหมายบวก ของการกระจัดหมายถึงอะไรนะครับ การกระจัดมันเป็นปริมาณเวกเตอร์ถูกไหมครับ ฉะนั้นเครื่องหมายบวกตัวนี้นะ อ่ะก็จะบ่งบอกถึงทิศนะครับ ทิศของตำแหน่งครับ โอเค ทิศของตำแหน่ง ที่เปลี่ยนไปนะครับ เพราะการกระจัดมันก็คือตำแหน่งที่เปลี่ยนไปนะครับ ทิศของตำแหน่งที่เปลี่ยนไปจากตำแหน่งอ้างอิงนะครับ ครับนี่ก็คือคำตอบคร่าวๆนะครับ แต่ถ้าจะให้อธิบายให้เห็นภาพเดี๋ยวครูลองวาดเส้นสักเส้นหนึ่งนะครับ สมมุติว่า ครูให้ตัวนี้นะครับเป็นเป็นแกนอ้างอิงของครูนะครับ อยู่ในแกน x นะ แล้วก็ฝั่งเนี้ย จริงๆแล้วเราจะให้ทิศไหนเป็นบวกเป็นลบก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเบื้องต้นครูให้ทิศทางขวาเป็นบวกเป็นบวก x นะครับ ทางซ้ายลบ x เนี่ยนะครับ สมมติ ครูให้ตำแหน่งเนี้ยนะครับเป็นตำแหน่ง อ้างอิงของครูนะครับ อ้างอิง ทีนี้ ถ้าสมมุติว่า มีวัตถุหรือเป็นคนก็ได้นะครับ มีคนอยู่ตรงนี้นะครับ ไอ้คนคนนี้นะครับ เจ้าคนคนนี้นะครับ ก็จะมี การกระจัดนะครับ เป็นระยะ บวกเดลต้า x เห็นไหมครับ บวกเดลต้า x ก็หมายความว่า เครื่องหมายบวกตัวนี้จะบ่งบอกว่านะครับ ไอ้เจ้าคนคนนี้นะ ก็จะอยู่ห่างจาก ตำแหน่งอ้างอิงออกมาเป็นระยะบวกเดลต้า x นะครับ คือทางขวามือนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติครูเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้าสมมติว่าครูให้ อ่ะ เป็นแกนแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้เปลี่ยนใหม่ให้ทางซ้ายเป็นบวกแล้วกัน ทางซ้ายเป็นบวกนะครับ แล้วก็ให้ทางขวาฝั่งนี้ เป็นลบนะ อาจจะสลับกันแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร แล้วทีนี้ครูให้ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่ง อ้างอิงนะครับ เป็นตำแหน่งอ้างอิงก็คือตำแหน่งที่ x เป็นศูนย์นะครับ แล้วคนอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ ถามว่าคนคนนี้มีการกระจัดเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ตำแหน่งที่เปลี่ยนจากตำแหน่งอ้างอิงออกมานะครับมันก็คือเป็นระยะ เดลต้า x ใช่ไหมครับเดลต้า x แต่เนื่องจาก มันอยู่ในทิศลบนะครับ นะฉะนั้นตรงนี้ต้อง เป็นลบเดลต้า x ประมาณนี้นะครับ โอเคฉะนั้นถ้านักเรียนจะตอบคร่าวๆก็ เอาเฉพาะด้านบนนะครับในส่วนของข้างล่างก็อธิบายให้เห็นภาพเนาะนะครับว่าจริงๆแล้วเราจะให้ทิศไหนเป็นบวกเป็นลบก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแกน x นะครับอาจจะเป็นแกน y แบบนี้ก็ได้นะ เป็นเดลต้า y เป็นบวก y หรือลบ y แบบนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปครับไปดูข้อสองการกระจัดเกี่ยวข้องกับตำแหน่งอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ตามนิยามเลยนะครับว่าการกระจัด มันก็คือตำแหน่งที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ การกระจัด มันก็คือนะครับ ตำแหน่งที่เปลี่ยนไป นะครับ ซึ่งตำแหน่งที่เปลี่ยนไปนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ ผลต่างนะครับ ผลต่างของ ตำแหน่ง สุดท้ายนะครับตำแหน่งสุดท้ายนี้จะเขียนตัวย่อเป็นตัว เอ็กซ์ เอฟ นะครับ ผลต่างของตำแหน่งสุดท้าย กับ ตำแหน่ง เริ่มต้นนะครับ ตำแหน่งเริ่มต้นก็คือ เอ็กซ์ ไอ นะครับเพราะเมื่อเป็นผลต่างก็ต้องอ จับมาลบกันถูกไหมครับงั้นถ้าครูเขียนเป็นสมการเนี่ยนะครับมันก็จะได้ delta x เท่ากับ เอ็กซ์ เอฟ ลบ เอ็กซ์ ไอ นะครับ เมื่อ delta x ตัวนี้มันก็คือการกระจัดนะครับ เอ็กซ์ เอฟ ก็คือตำแหน่งสุดท้าย เอ็กซ์ ไอ ก็คือตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ ซึ่งเพิ่มเติมนิดนึงนะครับในส่วนของ f ตัวนี้จริงๆแล้วมันย่อมาจาก คำว่า final เนาะคือสุดท้ายนะครับแล้วก็ i ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า initial นะครับ initial แปลว่าเริ่มต้นนะครับ โอเคครับต่อไปเราไปดูข้อที่สามครับ การกระจัดและระยะทางต่างกันอย่างไรนะครับ ในส่วนของการกระจัดนะครับก็ การกระจัด ก็จะเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับส่วนระยะทางก็จะเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับ การกระจัดเป็น ปริมาณ เวกเตอร์นะครับ ส่วนไอ้เจ้าระยะทางตัวนี้นะครับ จะเป็นปริมาณ สเกลาร์นะครับ โอเคนี่คือความแตกต่างของทั้งสองตัวนี้นะครับแต่ถ้าเป็นความแตกต่างทางนิยามเรามาดูต่อ ถ้าเป็นการกระจัดเนี่ยนะครับการกระจัดตามนิยามมันจะมีค่านะ มีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับ ระยะห่างนะครับระยะห่าง จาก ตำแหน่งเริ่มต้นนะครับ กับ ตำแหน่งสุดท้ายครับ ก็นิยามข้อที่สองข้อที่แล้วเลยนะครับมันคือ ผลต่างของตำแหน่งเริ่มต้นกับตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ถ้าเราเขียนตัวนี้ก็ เดลต้า x นะครับเอา เอ็กซ์ เอฟ เนาะเอาตำแหน่งสุดท้ายตั้งนะครับลบตำแหน่งเริ่มต้นคือ เอ็กซ์ ไอ นะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือ นิยามของการกระจัด เพราะเราจะเห็นว่าการกระจัด จะไม่ขึ้นกับเส้นทางนะครับมันขึ้นกับตำแหน่งสุดท้ายกับตำแหน่งเริ่มต้นเท่านั้นนะ แต่ถ้าเป็นระยะทางอันเนี้ยนะครับ มันเป็นปริมาณสเกลาร์ แล้วก็มันมีค่าเท่ากับนะครับ ความยาวเลยนะครับมีค่าเท่ากับความยาว ตลอดการเคลื่อนที่เลยนะครับ คือหมายความว่าไม่ว่ามันจะเคลื่อนที่ไปที่ใดก็ตามนะครับเราต้องนำระยะหรือความยาวที่มันเคลื่อนที่ได้เนี่ยมาจับบวกกันทั้งหมดเลย โอเคนะครับ ต่อไปเราไปดูข้อที่สี่ครับ เพราะเหตุใดในกรณีที่ มีการเคลื่อนที่กลับทิศทางระยะทางการเคลื่อนที่และขนาดของการกระจัดมีค่าไม่เท่ากันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวในส่วนนี้เดี๋ยวครูยกตัวอย่างเป็น เป็นรูปภาพให้เราเห็นก่อนนะครับว่าถ้าสมมติว่านี้กูมีแกนอ้างอิงแบบนี้นะครับ โอเคแล้วก็ให้อ่ะทีนี้เป็นลบ x เนาะฝั่งนี้เป็น อ่าบวก x นะครับแล้วก็ให้ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งอ้างอิงนะครับ ตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งอ้างอิงนะครับจะมีอ่า เป็นตำแหน่ง x เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า มันมีวัตถุวัตถุหนึ่งนะครับ โอเค อาจจะเป็นรถเป็นอะไรก็ได้นะครับเคลื่อนที่จากตำแหน่งอ้างอิงตัวนี้ อ่ะเคลื่อนที่ไปนะครับ พอไปถึงจุดจุดหนึ่งนะครับกูให้เป็น ตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเคแล้วก็เกิดการกลับทิศครับกลับทิศ โอเค เคลื่อนที่มาถึงตรงนี้ครับ ตอนแรกไปทางขวานะครับตอนหลังเคลื่อนที่มาทางซ้ายแบบนี้นะครับ ทีนี้ถามว่า ถ้าเราจะมาดู ขนาดของการกระจัดนะครับเราจะวัดได้ไง <coughs> ตำแหน่งเริ่มต้นในส่วนนี้เราบอกว่าใช้เป็นตัว เอ็กซ์ ไอ เนาะตำแหน่งสุดท้ายใช้ตัวย่อเป็นตัว เอ็กซ์ เอฟ นะครับ การกระจัดก็มันก็คือผลต่างของตำแหน่งสุดท้ายกับตำแหน่งเริ่มต้นให้เราลากจากตำแหน่งเริ่มต้นไปยังตำแหน่งสุดท้ายแบบนี้ครับ นี่ก็คือ เดลต้า x หรือการกระจัด แต่ว่าถ้าเราต้องการหาระยะทางนะครับระยะทาง มันก็คือระยะที่วัตถุมันเคลื่อนที่ได้ทั้งหมดนะ นั่นก็คือตามเส้นสีเขียวนี้ก็คือระยะทางนะครับ ฉะนั้นในกรณีที่มีการกลับทิศนะครับเราจะสังเกตเห็นว่า ขนาดของการกระจัดกับ ระยะทางในส่วนนี้ มันจะไม่เท่ากัน นะครับ เพราะเหตุใดไม่เท่ากันก็ตอบเลยนะครับเพราะ เขียนเพราะนะครับ เพราะว่านะครับเพราะว่าการกระจัด มันคิดนะครับคิดจากตำแหน่งนะครับตำแหน่ง เริ่มต้นนะครับ ไปยังตำแหน่ง สุดท้าย โอเคนะครับคือไม่สนใจทิศทางนะครับ แต่ระยะทาง ไม่โทษทีนะครับสนใจทิศทางนะครับถ้าเป็นการกระจัดสนใจทิศทางนะครับแต่ถ้าเป็นระยะทางนะระยะทาง เราจะวัดนะครับวัดตาม เส้นทางทั้งหมดนะครับ ที่เคลื่อนที่ไปได้ นี่นะครับ ถ้าเป็นการกระจัดนะครับการกระจัด จะต้องวัดจากตำแหน่งเริ่มต้นไปยังตำแหน่งสุดท้ายนะครับแต่ถ้าเป็นระยะทาง ก็ต้องวัด ตามเส้นทางทั้งหมดที่มันเคลื่อนที่ได้ โดยที่ไม่ไม่ต้องคำนึงถึงทิศทางนะครับฉะนั้นเวลาวัตถุมันเคลื่อนที่เนี่ยนะครับระยะทางจะมีค่าเพิ่มขึ้นเสมอนะนะครับมีมีค่าเพิ่มขึ้นเสมอ แต่การกระจัดนี้มันก็อาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับว่ามันจะเคลื่อนที่ไปทิศใดด้วยนะครับ โอเคนะครับนี่ก็คือทำไมมันไม่เท่ากันนะครับให้เรียนดูภาพแล้วก็ ลองสเก็ตออกมาเป็นคำพูดนะครับว่าเพราะว่าการกระจัดคิดจากตำแหน่งเริ่มต้นไปยังตำแหน่งสุดท้ายแต่ระยะทางวัดตามเส้นทางทั้งหมดที่เคลื่อนที่ได้นั่นเอง ต่อไปไปดูข้อที่ห้าครับ เพราะเหตุใดในการหาระยะทางของการเคลื่อนที่ของวัตถุ สามารถนำค่าที่ได้มาบวกกัน ถึงแม้ว่าในช่วงของในช่วงหลังของการเคลื่อนที่มีการกลับทิศทางนะครับ เหตุผลก็คือนะครับเพราะ ระยะทางนั้นมันเป็นปริมาณสเกลาร์ เราไม่คิดถึงทิศทางของมันนะครับนะ ไม่ว่ามันจะเคลื่อนที่ไปทิศใดก็แล้วแต่จับมาบวกกันเลยนะครับ อ่ะถ้าเขียนเป็นคำพูดเนาะเพราะระยะทางเป็น ปริมาณสเกลาร์นะครับ วัดตามเส้นทางนะครับ ทั้งหมด วัดตามเส้นทางทั้งหมด ที่เคลื่อนที่ได้ โดยที่ ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวกับ ทิศทาง นะครับ โอเคนะครับสำหรับ คำถามตรวจสอบความเข้าใจที่ สองจุดสอง ก็จะมีประมาณนี้นะครับ